นี่ก็ครับสวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมรูปหล่อเป็นรองใส่ทองปรับแน่ <laughs> ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งแรงครับผมสามสิบไร่ซื้อหลานเส้นนะไม้ตั้งไว้ปะนาได้พันสามร้อยว่าเรียบร้อยเลยได้ใจเพลงนี้ป้าก็ไปห้าเส้นว่านะ <laughs> ซ่อมรถขาเรงเลยเรียบร้อยครับผมกวักทุนนะ <laughs> ธรรมดาครับผมหน้าเลงไม้ลงธรรมดาครับผมมีการทุนบ้างนะ ไม้เพลงก็ต้องซื้อครับผมเบอร์ทีมงานอยู่รถครับ ต้องกินต้องจ่ายตลอดทุกวัน เราอยู่ได้ไม่อยู่ได้ไม่พรือให้เขาอยู่ได้นะเราขึ้นอยู่กับทีมงานครับผมก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำไม้ทุกๆทีมครับผมไม้ยางบันทึงไม้ยางซิ่งเลยตามเต้นะ <laughs> บอวัดหน้าเหลงนี่ก็คือไม้ออกง่ายไม้พื้นก็ลงครับผมไม้บองก็โทษนะทำใจนะ ธรรมดาหน้าเลงนะ <laughs> ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ใหม่กาแฟยันไมโซดื่มแล้วรู้เลยจุ๊กกาไม่มีวางจำหน่ายผลิตเองวันนี้คุณดื่มแล้วหรือยัง